นอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยงามมากสวยงามมากๆพี่น้องที่รักครับค่อยๆไล่ไปเรามีเวลาที่จะถ้าเป็นไลฟ์สดอย่างนี้ก็คุยกันได้นานพอสมควรนะครับเห็นไหมครับให้พี่น้องดูแล้วก็ให้พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้เอาไปต่อยอดนะพี่น้องครับความรู้มีไว้แบ่งปันความรู้มีไว้ต่อยอดความรู้มีไว้ในการที่จะ ช่วยกันสืบทอดนะครับมรดกแผ่นดินที่เรียกว่าพระเครื่องนี่แหละครับให้ทำรงคงอยู่ตลอดไป นี่ครับ นี่สวยงามมากนะครับทีนี้เรามาดูด้านข้าง เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างนั้นนะครับจะเป็นอะไรให้เราได้ศึกษาความเก่านะครับเห็นไหมครับความเก่าคราบต่างๆคราบของรักคราบของ แคนไซต์คราบของทองที่ผสมผสานกลมกลืนกันเห็นไหมครับ นี่ครับ ตามกาลเวลาเห็นไหมครับนี่เป็นความเป็นธรรมชาติความเก่าที่ลงตัวมากพี่น้องที่รักครับ เวลาส่องนะครับพระสมเด็จนั้นจะไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวแม้แต่ไม่เป็นบล็อกไม่พิมพ์เดียวกันก็ตามยกเว้นโครงสร้างหลักจะคล้ายกันหรือเหมือนกันแต่ว่าละเอียดปลีกย่อยจะต้องไม่เหมือนกันนะพี่น้องครับถ้าเหมือนกัน 100% ทุกส่วน แสดงว่าพระสององค์นั้นปลอมนะครับ จะเหมือนกันไม่ได้นะพี่น้องครับนี่ครับโดยเฉพาะความเป็นธรรมชาติคราบต่างๆนั้นยิ่งจะต้องไม่เหมือนกันนะครับจะต้องไม่เหมือนกันคล้ายกันได้นะครับแต่เหมือนกัน 100% ไม่ได้ ด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลัง สิ่งสำคัญที่จะปรากฏในด้านหลังพระสมเด็จก็คือรอยปริแยกข้างๆนะครับจากการลั่นการปรินะครับการเซตการหดตัวแรงตึงผิวข้างในกับข้างนอกไม่เท่ากันก็จะมีการลั่นในการปริการแยกข้างๆเห็นไหมครับ ขณะเดียวกันนะครับลักษณะของการปิดทองเก่านะครับกลืนกินไปกับเนื้อพระนะครับมีรอยรักนะครับปะปลายที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วเนื้อพระที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนที่เป็นเนื้อเรามาดูกันว่า ความส่วนที่เป็นเนื้อจะต้องมีความแบบนี้นะพี่น้องครับนี่ครับมีความใส เห็นไหมครับ มีความใสมีความฟูมีความหนึบมีความนุ่ม มีความใสมีความฟูมีความหนึบมีความนุ่มนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ ส่วนที่เป็นเนื้อใน กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรพระสมเด็จโตได้เลยนะครับกาลเวลาไม่สามารถทำได้เลยเห็นไหมครับลักษณะทองเก่าที่ปิดเก่านี้จะกลืนกินไปกับเนื้อพระนะครับถ้าปิดมาแต่โบราณเห็นไหมครับจะกลืนลงไปในเนื้อพระบางส่วนนะครับบางส่วนเราจะเห็นลักษณะคราบของรักที่ยังคงเหลือปะปลายนิดหน่อยนะครับ ลักษณะของเศษลักษณะของทองลักษณะของอะไรต่างๆที่จะมีการกลืนกินลงไปในเนื้อพระจะต้องเป็นธรรมชาติพื้นผิวบางส่วนก็จะมีการหดการยุบการย่นนะครับ แต่เนื้อในจะต้องใสแบบนี้นะพี่น้องครับเนื้อในจะต้องใสแบบนี้นะ ใสฟูแบบนี้นะพี่น้องครับใสฟูแบบนี้ นี่แหละครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับครูโรสนะครับได้มอบดอกกุหลาบนะฮะ มีความสุขความเจริญนะครับ <coughs> นี่ครับจะต้องมีความใสแบบนี้เห็นไหมครับ นี่คือสูตรสมเด็จโตซึ่งจะปรากฏ ในทุกๆที่ที่พระที่สมเด็จโตไปสร้างไม่ว่าจะเป็นวัดบางขุนพรหมไม่ว่าจะเป็นวัดเกศชัยโยไม่ว่าจะเป็นอะไรสูตรพื้นฐานจะต้องเป็นสูตรเดียวกันแต่จะแตกต่างกันที่มวลสาร เล็กๆน้อยๆแต่ว่าสูตรพื้นฐานจะต้องเป็นสูตรแบบนี้นะพี่น้องครับจึงจะเรียกว่าพระสูตรสมเด็จโตนะครับท่านได้รับการถ่ายทอดการเรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ของท่านก็คือพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนผู้ที่ให้กำเนิดพระวัดพลับที่ มีสูตรของการสร้างพระเนื้อผง ผสมปูนเปลือกหอยที่อลังการงานสร้างมาถึงปัจจุบันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีความละไม้คล้ายคลึงกับพระ หลวงปู่ภูนะครับหลวงปู่นาคหลวงปู่ภูหลวงปู่นาคนะครับก็จะมีสูตรคล้ายๆกับสมเด็จโตนะครับ แต่ว่าไม่เหมือนนะครับแค่คล้ายนะครับ <coughs> จะไม่เหมือนนะครับพี่น้องครับ ถ้าศึกษาเรียนรู้ดีๆนะครับเราจะสามารถแยกแยะได้ถึงแม้ว่าการศึกษาเรียนรู้เนื้อของพระสมเด็จนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่เกินความพยายามของพี่น้องที่เคารพหรอกใช่ไหมครับ เราต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเรียนรู้แต่ว่าคุณค่าของความรู้นั้นมันยิ่งใหญ่มหาศาลมันจะส่งผลต่อผู้ที่รู้ผู้ที่เข้าใจอย่างชัดแจ้งแดงแจ๋ ให้มีคุณค่าให้มีความรู้สามารถหยิบจับแยกแยะพระที่เป็นพระที่ไม่ใช่กับพระที่ใช่ได้คุณค่าของความรู้นั้นมีคุณค่ามหาศาลเป็นหลักสิบหลักร้อยล้านเลยก็ว่าได้บรมครูหลายๆท่านบอกว่าคนที่มีความรู้เรื่องพระสมเด็จอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ทะลุปรุโปร่งนั้น ไม่มีใครจนแม้แต่คนเดียวนะครับอันนี้เป็นคำพูดของบรมครูไม่ใช่ของอาจารย์นันนะครับ บรมครูหลายๆท่านเพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้มากกว่าเราแม้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราเราก็ต้องให้เกียรติว่าเป็นครูของเราแล้วเรานำความรู้นั้นมาปฏิปต่อมาต่อยอดมาวิเคราะห์มาพิจารณาด้วยสติปัญญาของเราแล้วเราก็ต่อยอดความรู้วันใดวันหนึ่งพี่น้องตกผลึกความรู้พี่น้องจะสามารถดูพระได้ด้วยสไตล์ของตนเองนะครับจะดูพระได้ด้วยแว่นของตัวเองด้วยสไตล์ของตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยคำพูดของผู้ใดเลยเมื่อนั้นท่านจะเจอความสุขที่แท้จริงของการเก็บการส่องและการสะสมพระเครื่อง แต่ถ้าผู้ใดยังไม่สามารถบรรลุไปถึงขั้นนั้นได้ก็เป็นกำลังใจให้ในการศึกษาเรียนรู้นะครับถามว่าใบเซอร์ดีไหมดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ที่สุดของความรู้ที่สุดของความรู้คือความรู้ที่อยู่ในหัวเราอยู่ในสมองเราอยู่ในตัวตนของเรานะพี่น้องที่รักครับ หวังว่าคลิปสั้นๆนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องอย่างเช้าๆนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้นำความรู้ไปต่อยอดที่อาจารย์นันให้ถือว่าเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเม็ดถั่วเม็ดงานะครับเอาไปต่อยอดความรู้ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญขอบุญบารมีของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนี้ จงปกป้องคุ้มครองพี่น้องและครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับทำกิจการใดๆก็ขอให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ